ใครจะคิดว่าเจอภาษีย้อนหลังหลักล้าน สวัสดีค่ะ ดิฉันภัทรพรบุญเจริญเจ้าของเพจ Debtax ตูนมีอาชีพเป็นที่ปรึกษาทางด้านบัญชีและผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาการเงิน ตูนเปิดบริษัทรับทำบัญชีเต็มรูปแบบที่ชื่อว่า Debtax บริษัทของตูนก็จะทำงานเกี่ยวกับรับทำบัญชีวางแผนภาษีและมีที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย ลูกค้าที่มาปรึกษาตูนมีอาชีพเป็นแม่บ้านทำงานเสริมโดยการขายของออนไลน์เมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว ต่อมาได้ย้ายตามสามีไปทำงานที่ต่างจังหวัด และเปิดบัญชีใหม่เพราะคิดว่าจะไม่โดนตรวจสอบ ปัจจุบันนี้การทำธุรกรรมออนไลน์มีผลต่อการตรวจสอบของสรรพากร ทราบไหมคะว่า 7-8 ปีที่แล้วเขามีรายได้อยู่ที่ 20 ล้านบาท และเกิน1ล้าน8แสนอยู่ที่ปีที่ 2การที่บุคคลธรรมดาทำงานที่มีรายได้เกิน1ล้าน8แสนบาทเมื่อไหร่คุณจะต้องเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มในทันที ในเคสนี้สิ่งที่ตูนแนะนำก็คือให้ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายไปเคลียร์ชุดเก่า สิ่งที่เขาต้องเจอก็คือรายได้ 20 ล้านลบ1ล้าน8แสนบาท ส่วนเกินเอาไปคำนวณ 7% ที่ต้องจ่ายให้กับสรรพากรคูณ 2 เท่า ยังไม่รวมค่าเบี้ยปรับเงินเพิ่ม 1.5% ต่อเดือน หรือ 18% ต่อปี คูณจำนวนเงินที่จ่ายณปัจจุบัน เบ็ดเสร็จแล้วภาษีอยู่ที่ 5-6 ล้านบาท เห็นไหมล่ะคะว่าการมีความรู้ทางด้านบัญชีและการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ให้เราร่วมเป็นหนึ่งในทีมงานของคุณสิคะ เพื่อคุณจะได้ไปโฟกัสกับยอดขายและเป้าหมายในอนาคต หมดยุคหนีภาษีแล้วค่ะ หมดยุคลดกำไรสะสมด้วยวิธีทำให้บริษัทขาดทุน หากมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถพิมพ์สอบถามตูนได้ตามช่องทางข้างล่างนี้ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ทุกคลิปตูนมีสาระดีๆ มาฝากคุณ